สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ พอดีว่าวันนี้มาซ่อม ท่อแป๊บนะครับ ที่ทำแตก ก็ตอนตัดหญ้านะครับ ใบมีดตัดหญ้าก็มาโดน ท่อแป๊บ แตกนะครับ ก็วิธีซ่อมแบบนี้นะครับ ก็ดูจาก YouTube มานานแล้วนะครับ แล้วก็ยังพอดีไม่มีโอกาสได้ ลองใช้ แล้วก็มาตัดหญ้าท่อแตกพอดีก็ลอง นำวิธีของ ทาง YouTube นะครับ มาใช้ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เองครับ เราก็ตัด หาท่อที่เท่ากันนะครับ แล้วก็ ตัดให้เป็นแผ่นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็มาขูด ตัวท่อทำความสะอาด ตัวท่อที่มันแตกบริเวณปากแผลนะครับ ขูดให้สะอาด หรือว่าจะใช้กระดาษทรายก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ ตามความสะดวกนะครับ ก็วิธีนี้ก็ ง่ายๆ ใช้ได้จริง นะครับ แต่มาให้ชมกัน เราไม่ต้องไปซื้อ ข้อต่อตรงนะครับ ข้อต่อตรงมา ต่อเหมือน สมัยก่อนแล้วนะครับ ก็ วิธีนี้ใช้ได้จริงนะครับ ง่ายรวดเร็วประหยัด นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ